สุขาดีมีความสุข สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนชุมชนบ้านสำพันตา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต2
สะอาด โรงเรียนเรามีการทำความสะอาดสุขาทุกวัน
สะดวก ใช้สุขาร่วมกันทั้งครูและนักเรียน
สบาย มีระบบน้ำและไฟฟ้าที่ส่องสว่างที่เพียงพอ
ถูกสุขลักษณะ อากาศถ่ายเทและปราศจากกลิ่นไม่พึงประสงค์
สวยงาม มีการจัดระเบียบสิ่งแวดล้อมและน่าใช้บริการ